โอเค ได้เลย แล้วออเดอร์ซีป้าด มาได้ไง ไม่จำเป็นครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ตกปลา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผม knboymc เช่นเคย ได้ไหมครับ เอาชีวิตรอด วันนี้ครับก็เป็นตอนที่สิบกันแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งหางผมนี่ก็คือฟาร์ม เอ็น พี ซี นั่นเอง ผมได้ทำการเอารั้วมาล้อมรอบนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความป้อง ไม่ใช่ความป้องกันสิ เพื่อความปลอดภัยนะครับของ เอ็น พี ซี เนาะ อ่า เพราะว่าแบบมันก็จะเดินมาอยู่ตรงบริเวณเนี่ยครับนะ ตรงจุดกลางหมู่บ้านตรงเนี้ย แถวๆนี้นะครับ ตอนแบบใกล้ๆจะมืดนะ อ่า ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบไม่อยากให้มันเดินไปทั่วเนาะ ผมก็เลยทำการล้อมรั้วนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ผมก็ได้ผสมพันธุ์ก็จะมีลูกของ เอ็น พี ซี อยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ อ่า หา Enchant ไปแล้วประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าวันนี้เราทำอะไรกัน วันนี้ผมก็จะมาทำการหา Enchant ต่อนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เจอหนึ่งอย่างเลยก็คือ Looting ครับ อืม ผมขอปิดเสียงนิดนึงนะครับ ขอลดเสียงนิดหน่อย ผมรู้สึกว่าเสียงดังมาก อันเสียงไหนนะ เสียงนี้ใช่ไหม เสียงไหนอะ อ๋อ นี่เนาะ โอเค นี่เปิดเหมือนเดิม อันนี้น่าคือ เอ็น พี ซี เสียงดังครับ เพราะว่ามันเยอะเนาะ เอาล่ะ วันนี้เราจะทำอะไร เราก็จะมาหา Enchant ซึ่งผมได้ทำการ อ่า นี่ครับ ใช่แล้ว ผมก็ได้หา Enchant ไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ อ่า ผมเอา Anvil มาด้วยนะครับ เพราะแบบเราจะต้องมาตี Enchant กันนะครับวันนี้ เออว่ะ พูดถึง Enchant ผมลืม ผมลืม พวกของ Diamond ปัดโธไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราแบบแลกไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาคนเท่าที่ได้ไปแล้วกัน เอาไงดีอะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมขอไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับ ไปที่บ้านไปเอาเพชร แล้วก็ขับอาวุธมาก่อนแล้วกันนะ โอเคเนาะ ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกลับมาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับ ผมก็เลยไปทำการคราฟมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ โอ้ มืดพอดีเลยเหรอ โอ้ เมื่อกี้ไปยังไม่มืดเลยเนาะ กลับมามืดแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมานอน เออ อย่าออก มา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  เรามานอนกันดีกว่า โอเค ทุกคนมานอนกันเร็ว คนนอนกันเร็ว นอนซี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่ยอมนอนอะ ปะโท มันก็น่าจะเริ่มแหลกแล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตค่อนข้างเยอะ เพราะมันรวมตัวกันไม่ได้เนาะ อ่า ถามว่ามี enchant อะไรบ้างนะที่ผมแลกไปก็จะมี Sweeping Edge อ่า Knockback Unbreaking Knockback ผมน่าจะไม่แลกนะ แล้วก็มี Bending นะครับ อ่า Bending มีทอนด้วยนะครับ อ่า ไว้ใส่ชุด Sharpness นะครับ Sharpness สาม มี Feather Falling สี่เลยนะ แล้วก็มี Flame ไว้ใส่ธนู อ่า กันธนูก็มีนะครับ อ่า แล้วก็มี Fortune สาม นะครับ แล้วก็อะไรอีก อันนี้อะไร อ๋อ Sweeping Edge ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะมาลองหาคนใหม่ๆนะครับ คนใหม่ๆดูว่าเขาจะให้อะไรอะไรเราบ้างนะ อุ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าใครจะเป็นอาสาสมัครให้เราเป็นคนแรกนะครับ วันนี้ มียังอาสาสมัคร อ่านี่นี่ครับ ใช่ไหม อ่า เฮ้ย Efficiency V เลยนะ ทำไม่เล่นไป เฮ้ย ทำไม่เล่นไป Efficiency V เลยเหรอ น่าจะคนนั้นใช่ไหมที่ เฮ้ย ทำไม่เล่นไปนะ ผมไม่มีอ่ะ ไม่มีหนังสืออ่ะ มีปะโอ้ มีหนังสือ ใช่ใช่ผมลืมไปแล้วว่าผมได้ไว้ โอเค ไว้แหละ ไอ้พวกนี้แหละนะ โอเค คือถ้าเราแลกนี้ไปใช่ไหม เราก็ไม่ต้องเอาไปตี enchant ในแบบขั้นขั้นอื่น อ่า เราก็สามารถอันนี้ได้เลย ขอแลกนี้หน่อย โอเค ไหนดูหน่อยซิมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่อ ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็แลกมาครับ แลกมาเถอะ ขอคืนหน่อย มันไงดีครับ ประมาณว่าแลกมาแลกกลับครับ อ่า แลกมาแลกกลับ นายขายมาแล้วก็แลกกลับ ประมาณนี้ โอ้โอ ไม่ใช่ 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 อันนี้ขอโทษ อุ้ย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 โอเค เมื่อกี้เจ้าตัวนั้นไปไหนแล้ว คนนี้เหรอ อ้าว ไม่ใช่คนเมื่อกี้เหรอ อันนี้ผมไม่เอานะ อันนี้ไม่เอา อันคืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ กำ ผมใช้ไดมอนด์ไปแล้ว กำ ผมหาคนนั้นไม่เจออ่ะ คนนั้นอยู่ไหนอ่ะ ขอโทษ ใครเป็นอาสาสมัครคนต่อไป เอ ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ มันน่าจะเป็นระดับเหล็กใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะเป็นตาเหล็กเนาะ อยู่ไหนอ่ะ เอ ไม่มีอ่ะ อ้าว นี่นี่นี่ใช่ไหม ระดับทอง เป็นออฟ ออโตพอด ไม่อ่ะ ผมไม่เอาอ่ะ เอออันนี้เดิมแล้วกันครับ มันก็จะได้น้อยแล้วเนาะ ก็จะอัพขั้นต่อไปอ่ะ อืม ไม่เป็นไรครับ เอามาเถอะนะ เดี๋ยวเราค่อยแลกคืนครับ เดี๋ยวเราค่อยแลกคืน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ เต็มแล้ว รีของให้หน่อย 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 มองหน้าทำไม ไม่ยอมรีให้ ไปแหละ <laughs> อ่า อยู่ไหนเอ่ย ผมได้วางนี้ไปใช่ไหม ซึ่งมันต้องมีคนที่ได้ไปเนาะ แต่มันอยู่ไหนอะ นั่นสินะ คนไหน คนไหน อ่ะ มาแล้ว โอ้ ใช้กระดาษเหรอ เดี๋ยวผมลองใช้กระดาษดู ได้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  ได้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  ตัวค้าไม่มีใช่ไหม นั่นไง ผมมีน้อยอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ มันเห็นแบบแบบนะ โอเค ก็ที่เอามาไว้ครับเตียงนั่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกัน โอเค ครับกระดาษเลย มา ไหน อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่เหรอ ขอโทษ ผมมองไม่เห็น ขอโทษครับ โอเค อ่า ได้อะไรเอ่ย Efficiency สอง อี ไม่เอาอ่ะ <laughs> รีสต็อกให้เราหน่อย ไม่รีก็ได้ อ่า นายต้องรีแล้วแหละ <laughs> จริงๆนะ โอ้โอ เดี๋ยวนายเราก็เลยมันขึ้นทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอเค เดี๋ยวเราแลกต่อก็ได้ครับ กระดาษมาต่อ ฟาร์มอ้อยเราใหญ่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มอ้อยด้วยนะครับว่า ผมได้ทำไปถึงขนาดไหนนะ คือแบบใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ ผมใช้เวลาทำแบบนานมากนะครับ โอ้โห คือแบบข้ามวันเลย ข้ามวันแบบในชีวิตจริงเลยนะ อ่า แบบข้ามวันเลย ฮัลโหล ได้ยังเอ่ย ไม่ยอมรีให้ผมอะ ปะโถเอ้ย อันนี้รีให้ยังเนี่ย อ่า รีให้แล้วครับ โอเค โอเค ได้แล้ว เรียบร้อยเลย อัพขั้นเร็ว อัพยศหน่อย ไหน ได้รัว โอ้ ไม่ดีอ่ะ น้ำมันไหม ผมอยากให้อัพให้มันเต็มๆไปอ่ะ มันจะได้ไม่งงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า โอเค เต็มแล้ว ผมไม่สนแล้ว ตัวนี้มั่ง ไม่ยอมรีให้ผมอ่ะ ปะโถเอ้ย อ่ะ ลองมาตัวนี้ต่อ มีใครจะอาสาสมัครไหม ใครจะเป็นอาสาสมัครให้ผมไหม ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนละกันนะ แยกเสร็จแล้วเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยตีตอน อีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมค่อยตี อันไหนเอ่ย นี่เหรอ อ๋อ มามามา ต้องการกระดาษใช่มา ได้เลย เดี๋ยวเราจัดให้ ตอนนี้ผมมี bending นะครับ ผมก็ช่างมาเถอะนะ ก็แรกๆไปเถอะครับ อ่า มี bending แล้วก็ enchant อื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ มั้ง โอเค ได้เลย แล้ว ออเดอร์ซี ปาด มาได้ไง ไม่จำเป็นครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ตกปลา เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันได้นูบไปแล้วเนาะ ในการตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ปล่อยไปครับ ปล่อยไป เป็น ไอ้แล้วเหรอ กันระเบิดแล้วเหรอ กลัวผมแบบตาย creeper อย่างนั้นเลย โอ้ไม่หรอกมั้ง ว่าไป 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 ไม่ขนาดนั้นหรอก ขอโทษ อ่า ได้อันนี้ก็ได้ครับ โห ได้น้อยมากอ่ะ อืม เปิดตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เปิดตัวใหม่ใช่ไหม ได้ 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 เอาเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะมาตี enchant กันแล้วนะ เอาเป็นคนสุดท้ายนะ คนไหนอ่ะ เอ๋ ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเอาอะไร เอา emerald หน่อยนะ ไปไหนแล้ว มันอยู่ไหม นี่มาไม่ใช่อ่ะ นี่ใช่ไหม โอเค อืม ก็ไม่ถึงด้วยเนาะ ก็ยังรีไม่ได้อีก นี่อะไรนะ อ๋อ efficiency สอง ไม่อ่ะ ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เลย โอ้ ผมกับมือลั่นเมื่อกี้กับมือลั่นไปครับ น้ำตาลเฉยเลย คงจะหวานเจี๊ยบเลยครับเมื่อกี้ ถ้าผมคราฟไปหวานเจี๊ยบแน่ๆครับ ไหน เออ อยากได้ลูตติ้ง ได้ทอนสาม ผมมีแล้วอ่ะ ไม่เอา มีคนใหม่ไหม อุ้ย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 เดี๋ยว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  นี่เหรอ คนใหม่ที่ว่า อ่า เอาคนนี้ก็ได้ครับ คนสุดท้ายนะ ของเราในวันนี้ เดี๋ยวผมค่อยๆไปหาต่อแล้วกันนะ ไปไหนแล้วอ่ะ What อยู่ไหนอ่ะ นายไปคุยกับใครอยู่ What the นี่เหรอ โอเค โอเค ได้มาแล้ว ใช้ได้ ได้อะไรเอ่ย โอ้ protection หนึ่ง ให้ตายเถอะ protection หนึ่ง ไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลยชั้นแต่อัน เดี๋ยวอนาคตผมจะทำให้มันหาง่ายกว่านี้นะครับ อ่า แต่ตอนนี้คือแบบเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ถูกแล้วครับ เป็นคนละตัวกันเนาะ ผมรู้ว่ามันขายตัวเดียวกัน จริงๆมีตัวนึงนะครับที่มันขายแบบเดียวกันเลยในตัวเดียวกันเนี่ย ผมก็แบบงง อ่า ก็คือแบบขายเฟรมข้างบนแล้วก็ขายเฟรมข้างล่างเนี่ย คือแบบ what ผมไม่ได้งงเลย อะไรครับเนี่ย ไม่มีอ่ะ ไม่มี emerald มีไหนเอ่ย นี่ปะ อ่า ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งนอน โอเค อัพไหม อัพ อัพเลเวลไหม อ่า เหมือนจะ อัพแล้ว แต่ผมจะไม่รู้จะแลกอะไรแล้ว เพราะมันตัน โอเค เขานอนหน่อยดิ เขานอนหน่อยจี้ โตเขานอนหน่อยจี้ อ๋อ ผมยังนอนไม่ได้ โอเค อะไรของโกเลมเนี่ย What โอเค ยังมีเตียงว่างอยู่สำหรับผม มา โอเค คือเยอะมากครับ เยอะมาก ประชากรเยอะมาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดเลือกไปทีละคนนะครับ ในการเอาไปฟาร์มเหล็กด้วย แล้วก็ไว้แลกของด้วยนะครับ อ่า ส่วนแลกของก็ไว้แถวนี้แหละครับนะ แต่ถ้าเป็นฟาร์มเหล็กเดี๋ยวผมค่อยลากไปทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ซึ่งผมจะทำฟาร์มเหล็กตอนไหนก็การไปฆ่ามังกร เสร็จแล้วนะครับ ไปดีเอ็นเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำ ตอนนี้ยังครับ ยัง ยังไม่ทำ ผมแบบวุ่นวายกับมันมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอเก็บของนะครับ เก็บของที่เพื่อที่ผมจะมาตีนชาร์จละ ไม่ไหวละ ผมไม่ไหวละ ไม่ไหวครับพวกนี้แหละ นะ โอเค เลเวลผมค่อนข้างเยอะเลยนะตอนนี้ ผมคาดว่าน่าจะ น่าจะตีแล้ว Anvil พังได้อยู่นะ ผมเลยเตรียมมาสองอัน เหล็กถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะครับ เวอร์ชันนี้ได้เยอะอยู่นะ อ๋อ Anvil มาสามอันนี่ ผมลืม โอเค อันแรก เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น shovel ก่อนก็ได้ครับ นะ shovel ก่อน shovel จะต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมี Efficiency V เนาะ หา bending ก่อนนะครับ bending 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 อ่า Silk Touch มีไหม Silk Touch ผมไม่ได้แลกใช่ปะ เหมือนจะไม่ได้แลกนะ Silk Touch หรอ ไม่มีนะ เอ้ไม่มีนะ Silk Touch อะ มีไหมอะ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมหา Silk Touch ก่อนนะ ในเนี้ยผมมีอยู่ ผมเจออยู่นะ Silk Touch อะ ไหนอะ สักคนครับ สักคน นี่ไง Silk Touch เก้า emerald กับหนึ่งหนังสืออย่างนั้นเหรอ หนังสืออย่างนั้นเหรอ มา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 ไหนเอ่ย เอ้า ไม่ใช่ครับ มันคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ จะมีอยู่ นี่ครับ flame สอง ยังมี flame สองอันอยู่ในตัวเดียวกัน งงมากครับ Fortune เหรอ Fortune ผมมีป่ะในนั้น ไม่แน่ใจครับ ขอแลกไปก่อน แลกไม่ได้ด้วยแฮะ ปะโท ไม่พอ ซิลทัศน์ไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ อ้าว นี่ไง โอเค แล้วก็ต้องมี Unbreaking ด้วยเนาะ Unbreaking อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ Unbreaking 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 โอเคครับ เจอแล้ว Unbreaking โอเค เราตีเลยแล้วกัน เลเวลเท่าไหร่อ่ะ สาม โอเค รับได้อยู่ครับ อันนี้เลเวลเท่าไหร่อ่ะ ห้า อ๋อ โอเค อันนี้ เก้าเลยเหรอ โอ้ แล้วก็ shovel ไปครับ เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด วาท เยอะมากครับ โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่เลเวล สี่สิบสาม แล้ว โอ้โห ตีทีเดียวคือแบบหมดเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจะเริ่มเลิกใช้เหล็กนะครับ อุปกรณ์เหล็กแล้วนะ ส่วนอันนี้นะครับ pickaxe ผมก็ใช้เป็น super pickaxe ไปเลยนะ ส่วนอื่นผมก็จะใช้แบบอันธรรมดาไปนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ขอเหมือนเดิมเลย Efficiency Unbreaking มีไหมอ่ะ ไม่ใช่มีเล่มเดียวเหรอ โอเค Bending มา อ่า Unbreaking นี่ไง แล้วอะไรนะ Bending Unbreaking Efficiency Silk Touch เมื่อกี้ Silk Touch ไปแล้วใช่ไหม Fortune Fortune อยู่ไหน Fortune Fortune สาม โอเค ตีไปเลยครับ เลเวลได้เท่าไหนก็คือเท่านั้นครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ shovel อ่า เผื่อไว้ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรครับ ก็เอาไปงั้นแหละนะ เอาไปงั้นแหละ ตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่ สาม ตีไม่ได้นะครับ <laughs> ตีอะไรไม่ได้เนี่ย โธ่ อาหารผมก็ไม่มีเลยอ่ะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปชมฟาร์ม sugar cane สักหน่อย ของเต็มตัวเลยครับ ไปทางนี้แล้วกันครับ ใกล้ดีนะ โอเค โอเคครับ ไปเลย ก็ทางนี้ก็ใกล้ๆครับนิดเดียวเองนี่ แต่ถ้าแบบเดินข้างนอกมันก็จะไกลนะครับ ถ้าเดินในนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปหา stronghold กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป The End กันเลยนะ โอเค โอเค ตรงนี้ก็มีอะไร ก็ โอ้ มีหนังสือ มีกระดาษ มี sugar cane ที่เหลืออยู่ด้วยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี อ่า sandstone ที่ผมขุดจากตรงนี้นะ แล้วก็มีทรายนะครับ มีทรายสองลังเลยนะ แล้วก็มีเตียงอยู่อันนึง แล้วนี่ก็เป็นฟาร์ม sugar cane นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ล็อกด้วยกัน ยี่สิบห้า แถวนะครับ ยี่สิบห้า แถวคู่ ก็ใช้ประมาณ ห้า เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้า บล็อกนะครับ ตรงนี้ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น เจ็ดสิบห้า บล็อก และจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังก็ เจ็ดสิบ บล็อกนะครับ นี่ ใหญ่มากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปหาเลเวลนะครับ แล้วก็ตี enchant อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ครบนะครับ อ่า แต่ผมยังไม่เจอ looting เลยอ่ะ ผมต้องไปพยายามหาให้ได้นะ คือแบบหายากมาก looting อ่ะ โอเค เดี๋ยวข้างหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา stronghold นะครับ แล้วเพราะตอนนี้ผมหาอะไรนะ ไอ้เพราะ Ender Pearl นะครับ ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มไปหา stronghold กันเลยนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดี ครับ